สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือ หนูก็ลุงนวมทองเนี่ยเป็นคนที่หนูก็เคารพมากๆที่เขายอมพลีชีพตัวเอง เพื่อบอกกับผู้มีอำนาจทั้งหลายว่ามีคน ยอมพลีชีพจริงๆเพื่ออุดมการณ์ และหนูก็มองว่าอุดมการณ์เนี่ย เป็นเหมือนตัวชี้วัดหนึ่งที่บ่งบอกว่า เราจะไม่มีวันแพ้แน่นอน แน่นอนค่ะว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเราไม่ได้มีอำนาจเราไม่ได้มีอาวุธไปสู้กับเขา แต่ว่าตราบใดที่ยังมีอุดมการณ์อยู่เนี่ยหนูรู้สึกว่าเราไม่มีวันแพ้แน่นอน หนูคิดอยู่เสมอว่า ยังไงเราก็ไม่แพ้ แต่ไม่รู้ว่าเราจะชนะไหมแต่ยังไงเราก็ไม่แพ้ เพราะหนูเชื่อว่าไม่ได้มีคนอย่างคุณลุงนวมทองแค่คนเดียว ยังมีอีกมากมายที่ ยอมพลีชีพหรือยอม บอก กล้าบอกได้ว่าอุดมการณ์ของเราเนี่ยมันไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน เราเดินทางกันมาค่อนข้างไกลเหมือนกันค่ะ ในถนนเส้นนี้ที่เราเดินมาเนี่ย อาจจะมีผู้คนมากมายที่ร่วมเดินกันมาตั้งแต่ต้นแต่ว่าระหว่างทางมันอาจจะมีตกหล่นหายไปบ้างขายอุดมการณ์ไปบ้าง แต่ว่าเอาจริงๆก็ แม้ว่าตอนนี้คนมันจะไม่ได้เหลือมากมายอะไรหนูมองว่าปริมาณมันไม่ได้สำคัญเท่าคุณภาพขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ณวันนี้ที่ยังยืนอยู่เพราะว่าหนูยังเห็นว่ามันยังมีคนที่มีอุดมการณ์จริงๆพร้อมสู้จริงๆ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรใดทั้งสิ้น ก็เลยยังอยู่ตรงนี้และคิดมาเสมอว่ายังไงเราก็ไม่แพ้ หนูเชื่อในพลังของคนตัวเล็กมาเสมอ และหนูก็พูดอย่างนี้มาตลอด หนูเชื่อว่าคนตัวเล็กสามารถทำอะไรได้มากมายเลยค่ะไม่จำเป็นต้องมีอำนาจอะไรคุณไม่จำเป็นต้องมียศถาบรรดาศักดิ์อะไรใดๆทั้งสิ้นด้วยซ้ำคุณสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ คุณชอบอะไรล่ะวาดรูป แต่งเพลง ทำกราฟิกทุกอย่างนี้มันสามารถนำมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยค่ะ คุณวาดรูปเอามาใช้กับการเมืองเอามาสร้างความเปลี่ยนแปลงคุณทำกราฟิกทำให้คนรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณแต่งเพลงให้คนฟังให้คนเข้าใจสถานการณ์ในเมืองไทยตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นเครื่องมือที่คุณสามารถนำมาใช้ได้หมดโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินจำนวนมากหรือว่าคุณไม่จำเป็นต้องมียศมีตำแหน่งอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นหนูก็ขอยืนยันในตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าจงเชื่อในพลังของตัวเอง จงเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมักจะเกิดจากคนตัวเล็กเสมอ แล้วก็ มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่หนูถ้าไม่พูดถึงเลยก็คงไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่หนูเองก็เคารพเหมือนกับคุณลุงนวมทอง คือนักโทษในเรือนจำตอนนี้นะคะผู้ต้องขังคดีการเมืองทั้งสิ้น ก็ เกือบ40คนได้แล้วค่ะ หนูอยากให้ทุกๆคนช่วยกันพูดถึงพวกเขาให้มากเพราะว่าถ้าวันนี้เขามีอิสรภาพที่จะอยู่ข้างนอกวันนี้เขาก็คงจะอยู่ตรงนี้กับพวกเรา คงหรืออาจจะได้ยืนพูดอยู่ตรงนี้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนพูดถึงพวกเขาให้มากๆนะคะแล้วก็ ทำทุกอย่างที่คุณสามารถทำได้ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือมากมายแค่ไหนทุกอย่างมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เสมออยู่แล้ว หนูไม่อยากให้ต้องมีใครเข้าไปข้างในอีกแล้วไม่อยากต้องไป เยี่ยมแล้วก็ พอเยี่ยมเสร็จเราก็รู้สึกแย่รู้สึกเฟล ที่เราไม่สามารถเอาเพื่อนออกมาได้ที่สุดท้ายเราก็กลับบ้านคนเดียวโดยที่เพื่อนข้างในก็ยังคงอยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนพูดถึงเขา หนูไม่อยากให้การอุ้มลูกครั้งแรกของมะณัชนนท์ผู้ต้องขังคดีการเมืองคือการอุ้มลูกในคุกคือการเยี่ยมใกล้ชิด นั่นคือการได้กอดลูกและอุ้มลูกครั้งแรกของเขา หนูอยากให้เกตได้ออกมารักษาคนไข้ อยากให้บุ๊ก Eleven Finger ได้ออกมาสร้างสีสันออกมาร้องเพลงออกมาแรปให้ผู้คนฟังเหมือนที่เขาเคยทำมาโดยตลอด อยากให้ทุกคนได้กลับบ้านไปเจอครอบครัว แล้วก็ไม่อยากให้ใครต้อง เข้าไปในเรือนจำอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ทุกคนมีพลังมากมายเลยค่ะที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงนี้ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ช่วยกันแชร์ก็ได้ถ้าใครวาดรูปไม่เป็น ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กระจายข่าว บอกทุกๆคนว่าตอนนี้มันยังมีคนโดนคุมขังเพราะความไม่เป็นธรรมอยู่ บอกให้สังคมได้รับรู้ว่ายังมีพวกเขาอยู่ข้างใน ก็ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนนะคะที่ไม่อยากให้หลงลืมไป ก็อยากจะขอแรงทุกๆคนช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย วันนี้คงไม่ได้มีอะไรมาพูดเยอะแต่ว่า ก็อยากจะให้ทุกคน ช่วยกันนะคะต้องขอบคุณทุกคนมากที่รับฟังแล้วก็ หวังว่าเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ และชนะจริงๆในอนาคตขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเค